สุขในทั้งในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องการอยู่กับชุมชนต่างๆนะครับนวัตกรรมอะไรต่างๆได้หมดนะครับ ก็ถ้าสนใจที่จะนี่ก็เป็นงานแรก ๆ ของอุตสาหกรรมแฟร์ที่เป็นงานขนาดเล็กที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับ ที่เป็นนโยบายว่าเราใช้หัวและใจ คิดให้เยอะที่จะช่วยทำให้ สิ่งที่ผู้ประกอบการอยากจะ
บุรี ภายใต้การปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมเข้าสู่วิถีใหม่ MIND ใช้
ยานะครับ ท่านให้เกียรติได้ถ่ายรูปกับ เจ้าหน้าที่นะจาก
พัฒนาสินค้าด้วยการนำเสนองาน ที่เพื่อชุมชนข้าวอินทรีย์จากบ้านๆ
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะสนใจก็สามารถติดตามเลือกซื้อได้นะคะ ที่ห้างสรรพไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเลย์ตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการตลาด ใช่สามารถรักษาแผลสดแผลกดทับหรือว่าแผลเบาหวานได้ค่ะ จะช่วยสมาน
ของก้อนเงินก้อนอื่นคุณช่วยหมด วันก่อนมีคนก็ถามว่ามีคนจี้มาด้วยนะ
100%นะคะ ไม่ใส่สารไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
สิ่งแวดล้อมของเรานะครับ แล้ววังขนายก็คงจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับในเรื่อง นะครับ
รักษาโรคแล้วก็สินค้าที่ใช้ภายนอกค่ะ
อุตสาหกรรมพร้อมจะมีมาตรการช่วยทั้งตัวท่านเอง แล้วก็ช่วยทั้งชุมชนที่อยู่รอบท่านด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีที่อื่นๆเนาะในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มาเป็นอะไรนะเป็นต้นแบบด้วยกันพร้อม ๆ กับเรานะครับ
รวมทั้งเตารีดนะครับ แล้วยังมีรางวัลพิเศษนะรางวัลจากเจ้าหน้าที่นะครับของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะเชิญครับด้านหน้าเวที
เป็นร่วมงาน ใช่ครับเป็นเช้า 10 อะไรไม่ชื่อหมดนะครับ แล้วก็เที่ยง รับไปรับการสนับสนุน
ใช่ครับ มีรสอะไรบ้างนะ
เหลือหวานค่ะ เหลือจืด
จืดจืด
ลงวางก่อนค่ะ แล้วก็มี เป็นฝ่ายแห้วนะคะ แล้วก็
แล้วต่อไปเป็นอะไรครับ
เป็นผลิตภัณฑ์
โอ้หลวงพระบางมันยังมี